พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวนจริงเปล่า
ปิดได้ด้วยนะ
ผมว่าแบ่งกันตรงนี้แหละมันโหมันแค่นี้เอง
หลบหลบรถหน่อยหลบรถหน่อย
เดี๋ยวก็เลยในรถกันนะคะ
เออชะนีเกาะช้างเนี่ย
สนุกสนานนะคะ
อาจารย์แล้วเดี๋ยวก็ไปเลยในรถ
นี่กระช้างนี่สุดยอดของประเทศแล้วเพิ่งแต่มาสดๆ
แล้วเดี๋ยวก็เลยในรถแข่งกันนะคะ
นี่คือนี่ถ่ายคลิปอยู่ฮะ
ร้อน
นี่คือชะนีเกาะช้างนะครับทุเรียนชะนี
อ่า
อาจารย์
เกาะช้างไม่ได้หากินกันง่ายๆนะครับแล้วนี่
ๆยากยากทีนี้มี
พี่ชื่ออะไรนะพี่พี่
ผมเลขาครับเลขาหลังครับ
นะเลขาหลังนะฮะเอามาให้นะฮะนี่คือดูคุณดูคุณนะคุณดูครูเขาหน่อยคุณดูอย่างนี้
โอ้คุณดู อร่อยจริงครับชะนีเกาะช้าง
โอ้โห
แล้วคุณดูช่วงแล้วคุณดูช่วงผมกินแล้วคุณ
อันนี้สวนนายกสัญญาครับ
ไปที่หวานหน่อยอาจารย์
ดูช่วงที่ผมกินนะครับดี
แล้วมาอยู่กันตรงมืดๆเลยนะ
แล้วมันจะมืดอะตรงนี้ฮะ
มันจะหวานมันแล้วก็
หวานมัน
เหนียวเหนียวเหนียว
เนื้อกำลังดีใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์
หวานมันไม่หวานจนเกินไป
อาจารย์
อร่อยไหมหนูนุ่ม
ที่ว่าที่สจ
ให้
โอ้เนื้อกำลังดีไม่เอา
ผมให้ไว้สองลูกนะครับ
อะไรนะ
หนูไม่เอา อาจารย์เอาเลย
พี่โอ
ยังก่อนนะจ๊ะ
หวานหวานมาก
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
อะไรพี่
ไม่
เดี๋ยวอาจารย์
ทุเรียนชะนีเกาะช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเลยในรถจะได้รู้อาจารย์
ฮะ มีบ้าง
อาจารย์
คนเดียว
ที่ฝากมาสองลูกมีการยาวลูกแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก่อนหรือว่าอาจารย์ก่อน
นี่คือไม่ให้เล่นๆนะฮะนี่คือ
ยาวสุดยอดเลย
ของจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
ของแท้จริงๆอร่อยจริงนะฮะ
อร่อย
แต่ชะนีก็ช้างราคาสูงมาก
นะ คืออย่างนี้
ขึ้นชื่อเลย
คนก็กินหมอนทองกันเยอะใช่ไหมฮะ
เบอร์หนึ่งของประเทศไทย
ชะนีเนี่ยก็หายากก้านยาวก็หายากนะครับ
อ่า
นะฮะก้านยาวผมเข้าใจว่า มันคงสภาพได้ยากเนาะมันช้ำง่ายชะนีนี่ก็ มันก็จะรสชาติแบบหนึ่งนะฮะ
ครับเป็นเป็นของ
หวานมัน
พื้นเพเกาะช้างเลยพอดีมันเป็นที่ภูเขาไงครับ
ก็ช้างมันอร่อย
อร่อยเพราะเกาะ
ง่าเป็น
เป็นจี
ช้างมันเนื้อมันแห้ง
ไอ ด้วย ใช่เป็น จี ไอ
เนื้อจะแห้งแล้วภูใหญ่ ชะนีที่อื่นไม่เหมือนชะนีที่นี่นะฮะ
เราเราเม็ดเม็ดเล็กนะ
เม็ดเล็ก
เม็ดลีบ
เม็ดรีบ
เนื้อเยอะหวานมันเหนียวเม็ดจะเละ
ก็เลยเนื้อเยอะ
เออ
ต้องต้องจับให้แน่นนะครับเดี๋ยวมันกระโดด
อร่อยจริงทีนะผมเคยโอ้ยผมเปิดตลาดยี่สิบปีตั้งแต่คนไม่กินชะนีมากินกันหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกวันนี้ไม่ไหวแล้วมันก็แพงไปอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวนี้มีคนมาเอาทุเรียนจากข้างบนมาปลอมเป็นชะนีเกาะช้างไหม
ใช่
มันมีกับผมประชุมยังมีปัญหากันอยู่ทางทางชุดแปลงใหญ่ก็ล่ะแต่พอค้าไปขายไปห้างมันไม่ได้
ได้
เราก็อย่ามาสวมรอยแล้วกัน
โลเท่าไหร่ตอนนี้ฮะชะนีเกาะช้างเนี่ย
ดูการค้าขายเราก็อย่ามาสวมรอยกันแล้วกัน
สองร้อย
สองร้อยครับตอนนี้ราคา
ลูก
แล้วก็
ร้อยสามสิบที่บ้าน
ทุเรียนเนี่ยผมบอกก่อนนะฮะ
แพงแพงกว่าหมอนทองข้างบนอีก
ทุเรียนเนี่ย
วันนี้ผมไปขายหมอนทองเลยแล้วแปด
คุณรู้ว่าต้นหนึ่งเนี่ย
ขายสายแสนตุ้งเอง
ตกราคาเท่าไหร่รู้ไหมเก็บลูกเนี่ย สองสามหมื่นบาทนะฮะ
หก
ไร่หนึ่งปลูกได้กี่ต้นรู้ไหม
ตีสี่หมื่น
ประมาณยี่สิบต้น
ยี่ห้าต้นครับ
ยี่สิบยี่สิบห้า
ครับ
ก็ไร่หนึ่งประมาณหกแสนนะพูดง่ายๆหกเจ็ดแสนบาท
ครับ ครับ
นะสิบไร่ก็หกล้านนะฮะ
มีเงินล้านสบายสบาย
ใช่ไหมฮะแต่ว่าปลูกปลูกไม่ง่ายนะพี่
สมัยก่อน ครับ สมัยก่อนบ้านเรานี่ถ้าจะมีเงินล้านเนี่ยต้องรอถูกลอตเตอรี่อย่างเดียว
ใช
สมัย่นี้มีเงินล้านได้เลยแค่มีสวน
มีสวนมีสวนทุเรียนอ่าโอเคดีดีดีพี่โจ
ครับมีสวนทุเรียนอย่างเดียวครับ
วิโรจน์ก็มีสวนเหมือนกัน
อ้าวโอเคขอบคุณมากนะ
เดี๋ยววันนี้
เนี่ยวิโรจน์ก็มีสวนมันพี่รู้เปล่าว่าผมมีสวนนะ
เลขาลัง
เดี๋ยววันนี้กิน
ใครทำผมก่อนผมไม่เคยปล่อยให้ผมทำไม่ไม่เคยปล่อยให้ใครทำผมฟรีนะ
อาจารย์ วันนี้กินชะนีชะนีก็ช้าง
ผมสวนตลอด
เดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วกินชะนี
อ่า
กัน
ข้างซ้ายมาผมสวนข้างขวา
อ๋อโอเคโอเคโอเคนี่มีสวนมีสวนจริง
ผมมีสวน
มีสวนจริงแต่สวนนะ
พี่ร้องเปล่าพี่ร้องเปล่า
แต่สวนสวนของอาจารย์มีราคาเปล่า
พี่ร้องเปล่าพี่ร้องพี่พี่เปิดก่อนผมมีสวนนะ
โอเคผม โอเคผมรู้แล้วโอเค
เดี๋ยวได้รู้ว่ามีสวนจริงเปล่า
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดี